ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวมีใบยาวๆเราเรียกเป็นทางมีลูกกลมๆเราเรียกทลายมีต้นสูงสูงอยู่บนหาดทรายลูกเขียวผลกลมชวนให้ยวนใจ น้ำหอมเนื้อขาวกินแล้วชื่นใจดื่มแก้กระหายบำรุงผิวพรรณ
สวัสดีครับเด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของมะพร้าวนะครับ วันนี้ครูต้นจะพาเด็กๆมาดูต้นมะพร้าวและลูกมะพร้าวกันครับ ว่ามะพร้าวแก่และมะพร้าวอ่อนเนี่ยจะเป็นยังไง ตามครูต้นมาเลยครับ เด็กๆดูนะครับ นี่คือ ต้นมะพร้าวนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของลำต้นนะครับ นี่ ตรงนี้คือส่วนของรากนะครับ รากของต้นมะพร้าวจะอยู่ใต้ดิน แล้วก็จะเป็นลำต้นของมะพร้าว ส่วนตรงนี้จะเป็นก้านของใบมะพร้าวนะครับ ส่วนก้านแล้วก็นี่คือใบของมะพร้าวนะครับ มะพร้าวจะมีใบที่ยาวนะครับเด็กๆ เรียวยาวแบบนี้ จากนั้นนะครับเด็กๆมาดู นี่เลยนะครับ เห็นสีเขียวๆนี่ไหมครับ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่คือผลของมะพร้าวนะครับ ตรงนี้คือผลของมะพร้าว มะพร้าวมีดอกด้วยนะครับเด็กๆครูต้นจะชี้ให้ดู ด้านบนตรงนี้นะครับ ที่ครูต้นใช้กาบมะพร้าวชี้ตรงนี้ ตรงนี้คือส่วนของดอกมะพร้าวนะครับ เด็กๆ นี่คือส่วนของดอกมะพร้าว ตรงนี้ ก็คือผลของมะพร้าวนะครับ ผลของมะพร้าวที่มีสีเขียว แบบนี้นะครับ เป็นมะพร้าวอ่อนนะครับ เด็กๆ มะพร้าวอ่อนด้านในมะพร้าวอ่อนแล้วก็ จะมีเนื้อมะพร้าวที่เรานำมาทานได้นะครับ ส่วนมะพร้าวแก่นะครับ เด็กๆ จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ จากมะพร้าวอ่อนแบบนี้นะครับ ระยะเวลาผ่านไป จะกลายเป็นมะพร้าวแก่ตรงนี้นะครับ มะพร้าวแก่เขาก็จะใช้ ในการทำขนมนะครับ เอาเนื้อมะพร้าว นำมาขูดนะครับ แล้วคั้นน้ำกะทิมาทำเป็นขนมไทย หรือทำเป็นอาหารนะครับ เอาละครับเด็กๆ ตอนนี้นะครับ ครูต้นก็จะพาเด็กๆ มารู้จักกับมะพร้าวอ่อนและมะพร้าวแก่ ว่าด้านในของมะพร้าวแต่ละชนิดจะมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูนี่ครับ มะพร้าวอ่อนนะครับ มะพร้าวอ่อนจะมีสีเขียว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในมะพร้าวอ่อนจะมีอะไรอยู่ข้างในนี้บ้าง
มาเริ่มปอกมะพร้าวกันเลยนะครับ ครูต้นใช้มีดขนาดใหญ่นะครับ มีดอันนี้เราเรียกว่ามีดอีโต้ครับเด็กๆ ปอกมะพร้าวเด็กๆไม่สามารถทำเองได้นะครับ เพราะว่ามีดคมมาก ต้องให้ผู้ใหญ่หรือคุณพ่อคุณแม่ช่วยปอกให้นะครับ เปลือกของมะพร้าวอ่อนด้านนอกจะเป็นสีเขียว และด้านในจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ครูต้นใช้มีดตัดด้านหัวและด้านท้ายของลูกมะพร้าวออกนะครับ จากนั้นใช้มีดเฉาะตรงกะลาออก เห็นไหมครับเด็กๆ เมื่อกะลาออกไปแล้วเราก็จะเจอส่วนของเนื้อมะพร้าวครับ เนื้อมะพร้าวตรงนี้เป็นสีขาวนะครับ เนื้อมะพร้าวอ่อนสีขาว สามารถนำมารับประทานได้นะครับเด็กๆ และด้านในของมะพร้าวอ่อนก็ยังมีน้ำมะพร้าวอยู่นะครับ น้ำมะพร้าวของมะพร้าวอ่อน เราก็สามารถนำมาดื่มได้ครับเด็กๆ เด็กๆเคยดื่มน้ำมะพร้าวไหมครับ รสชาติน้ำมะพร้าวเป็นยังไงบ้างนะ น้ำของมะพร้าวอ่อนจะมีกลิ่นหอมมากครับ และมีรสชาติหวานอร่อย เมื่อเราดื่มน้ำมะพร้าวอ่อนไปแล้ว เราจะรู้สึกสดชื่นครับ อร่อยมากครับเด็กๆ ต่อไปเรามาดูด้านในของมะพร้าวอ่อนกันนะครับ ครูต้นใช้มีดผ่าลูกมะพร้าวออกมา ด้านในจะมีเนื้อมะพร้าวสีขาวๆ โอ้โห น่าทานมากเลยนะครับ เนื้อสีขาวๆนี้ ครูต้นใช้ช้อนตักออกมาได้นะครับเด็กๆ เนื้อมะพร้าวจะนิ่มครับ สีขาวแบบนี้เลยนะครับ เด็กๆคนไหนเคยทานเนื้อมะพร้าวอ่อนแล้ว ยกมือขึ้นหน่อยครับ ข้างในของมะพร้าวอ่อนจะมีเนื้อที่นิ่มนะครับ ตักได้ง่ายๆนะครับ โดยใช้ช้อน เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง อือหือ หวานครับเด็กๆ รสชาติหวานมันอร่อยมากครับ
และนี่คือมะพร้าวแก่นะครับ เด็กๆ มะพร้าวที่แก่แล้วจะมีสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ เราเรียกมะพร้าวที่แก่แล้วเรียกว่า มะพร้าวห้าวครับ มะพร้าวห้าวหรือมะพร้าวที่แก่แล้วนั่นเองนะครับ มีสีน้ำตาล เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าข้างในของมะพร้าวห้าวจะมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง
เปลือกของมะพร้าวห้าวหรือมะพร้าวแก่จะแข็งและเหนียวมากครับ ต้องใช้มีดขนาดใหญ่สับและดึงเปลือกออกมา และนี่คือลูกมะพร้าวที่อยู่ด้านในเปลือกนะครับ เปลือกของมะพร้าวมีสีน้ำตาล มีลักษณะเป็นขุย หนาๆแบบนี้เลยครับเด็กๆ ต่อไปเรามาดูนะครับว่าด้านในของลูกมะพร้าวแก่ จะมีลักษณะเป็นอย่างไร ครูต้นใช้ด้านที่เป็นสันมีดสับลงไปที่กะลาของมะพร้าวนะครับ
และนี่ก็คือด้านในของมะพร้าวที่แก่แล้วนะครับ มะพร้าวห้าวหรือว่ามะพร้าวแก่ ด้านในจะมีสีขาวนะครับ เนื้อข้างในมันจะแข็งนะครับ เด็กๆ ครูต้นไม่สามารถเอาช้อนตักออกมาได้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมารู้กันว่าวิธีการที่เราจะนำเนื้อมะพร้าวออกมา แล้วคั้นน้ำกะทิที่ได้จากมะพร้าวแก่เนี่ย เราจะทำยังไงติดตามคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ครูต้นขอลาไปก่อนนะครับเด็กๆ บ๊ายบาย